เด็กเนาะที่เราเคยฝึกอะเด็กก็ไม่เคยไม่เคยแข่งโครงงานแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยแข่งภาพยนตร์สั้นแล้วเราเป็นคนที่ อยากทำอะอยากทำมันน่าสนุกแล้วแล้วแล้วเราก็มองเห็นแล้วว่าเด็กเราอะมันทำได้มันเขาดูแล้วมีความสามารถนะ เราดูจากนิสัยเด็กแหละเราถึงคิดว่าเราอยากทำทั้งที่ไม่เคยทำเราก็ไม่เคยทำจ้ะแล้วโรงเรียนเนี้ยก็ไม่เคยทำเหมือนกันจ้ะนะคะแต่ว่าเราเราสอนเด็กแล้วเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เก่งด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะ เฮ้ยมันเอามาทำแบบนี้ได้เด็กคนนี้รักสวยรักงามนะเด็กคนนี้ชอบ acting นะเด็กคนนี้แบบแบบเก่งนะความจำดีนะ จับเลย แล้วก็ตอนแรกก็ ชวนชวนตรงๆค่ะชวนตรงๆแบบเออหนูแบบ มาทำนี่ไหมถ้าคนที่เขาชอบจริงๆอ่ะเขามาแต่ว่าเข้าใจไหมว่ามันต้องเป็นทีมสมมติภาพยนตร์สั้นอย่างเงี้ย มันต้องเป็นทีมนะแล้วพอเราแบบมันมีแค่คนเดียวอย่างเงี้ยเออเราก็ ทำไงล่ะให้มันครบทีมนะคะแล้วก็นั่งคุยกับไอ้คนที่คนเดียวนั่นแหละลองก็แบบไปคุยกับไอ้คนนั้นแหละบ่อยๆคนที่แบบอยากแสดงคนนั้นแหละบ่อยๆนะคะแล้วเข้าใจไหมว่าเด็กอ่ะเขาจะชอบแบบ ชอบความสนุกแล้วก็ชอบชอบแบบว่าสนใจว่าเฮ้ยทำไมครูถึงคุยกับคนนี้คุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมแบบเขามีความสุขกันจังอะไรเงี้ยแล้วก็จะคุย เนี่ย มันแบบสนุกมากเลยเนาะดูดูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยทำได้เนาะแบบโหน่าสนุกแล้วเราก็จะไปตั้งกล้องกันนะแล้วเขาเราก็จะมีแบบไปตั้งกล้องหน้าโรงเรียนเนาะแล้วก็จะแบบ ขับรถเนาะขับรถแล้วก็แบบมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยตัดต่อแล้วก็อาจจะแบบธรรมชาติไม่ต้องเป๊ะหรอกเราพูดอะไรก็แสดงไปเลยแค่แบบประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยไอคนที่เห็นเราสองคนคุยกัน <laughs> คุยอะไรสนุกขนาดนั้นเราเริ่มรู้สึกตื่นเต้นเหมือนจะได้เป็นดาราอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบสนใจแบบก็ใครที่มาใกล้หน่อยก็ เอาไหมเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยสนุกนะแบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยสบายสบายลองดูก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบลองดูก่อนลองไหมอะไรเงี้ยแล้วพอพอมันเริ่มได้แล้วเด็กไม่ได้เก่งมากหรอกแล้วก็ไม่ได้เป็นกลุ่มปะคนที่แบบเราต้องการจริงๆคนที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันมีแต่ไอคนที่มาแล้วมันครบทีมอ่ะมันอย่างน้อยอ่ะมันมาดึงดูดให้เราก่อนแหละแล้วเราก็ แล้วเราก็เริ่มอะเริ่มอัดแบบเล่นๆอ่ะเริ่มแบบอัดคลิปเล่นๆสนุกกันมีขาตั้งกล้องแบบเริ่ม เอ่อได้เขาได้เห็นตัวเองในคลิปในวิดีโอเขารู้สึกตื่นเต้นแล้วเขาก็แบบ แล้วแล้วไอ้คนอื่นก็ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกเพราะได้เห็นคลิปเพื่อนแล้วก็อยากไปอยู่ในนั้นเหมือนกัน <laughs> มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโหต้องคัดคนเนี่ยตอนนี้นะคะใครทำดีโอเคเลือกคนนั้นอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราได้ตัวเลือก <laughs> จากที่แบบไม่มีใครเอาไม่มีใครอยากมาอะไรเงี้ยเราได้เลือกคนจ้าอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นจิตวิทยาอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ดึงดูดเด็กที่มีความกลัวไม่กล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเลย ให้กลายเป็นว่ามันเยอะจนเราต้องเลือกเนี่ยเราก็เอาไปจะเราสามารถที่จะเอาไปใช้กับเพื่อนร่วมงานหรือหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาได้หลักหลักเดียวกันแค่เราเอามาประยุกต์ในความที่จากเด็กผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันก็จะคล้ายๆมันก็ใช้ได้